สวัสดีครับทุกคนฟุตบอลวันนี้นะครับผมหยิบยกบอลพรีเมียร์ลีก มาวิเคราะห์กัน1คู่ครับ เป็นคู่ระหว่างวูล์ฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์พบกับเชลซีเวลา 2 ทุ่ม ไปดูเจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมตันนะครับ นัดที่แล้วนะครับเปิดฤดูกาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็บุกไปพ่ายให้กับอาร์เซนอลที่อิมิเรตสเตเดียมนะครับ2-0นะคนทำประตูนะครับเป็นทางด้าน ไคฮาแวร์ตนะครับกับบูกาโยซาก้านะครับ ส่วนนัดนี้นะครับนะวูล์ฟแฮมตันกลับมาเล่นในสนามเหย้าของตนเองนะครับพบกับเชลซีที่เพิ่งเปิดรังเหย้าแพ้แชมป์เก่าอย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-2นะครับคนทำประตูนะครับเป็นทางด้านเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับ กับมาเตโอโควาซิชนะครับ ส่วน Head to Head นะครับ5นัดหลังสุดที่เคยเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับอย่างวูล์ฟแฮมตันกับเชลซีนะครับเจ้าบ้านดูดีกว่าเยอะครับ ในช่วง5นัดหลังสุดนะครับนะเก็บชัยไปได้3นัดแบ่งเป็นชนะในบ้านตนเองนะครับนะ2นัด แล้วก็บุก ไปชนะ ได้อีก1นัดนะครับสำหรับคืนนี้นะครับนะสำหรับคืนนี้ เจ้าบ้านอย่างวูล์ฟแฮมตันนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับนำทัพโดยมาเตอุส คุนญ่า โรดริโก โกเมสนะครับแล้วก็วังฮีชาน ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับนำทัพโดยโคพาเมอร์ เอนโซ เฟร์นันเดสและคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูนะครับ คู่นี้นะครับมองว่า แฮนดิแคปแมตช์ที่พอๆไปได้นะครับมองไปทางเชลซีนะครับว่าที่ 0.75 นะครับที่มีขุมกำลังที่แจ่มกว่าเยอะนะครับ ฝากกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับในช่อง YouTube นะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ